สวัสดีครับ ผมคมสัณห์ ทิพรัตน์ อยู่ศูนย์วิศวกรรม ส่วนอำนวยการฝ่ายภาคใต้ที่ 1 วันนี้มาแนะนำอุปกรณ์ IP Phone และอุปกรณ์ TOT Wireless Net เดี๋ยวผมแนะนำตัวอุปกรณ์ IP Phone ก่อนนะครับ ที่ใช้กับซิมโทรศัพท์ Postpaid SPC Replacement นะครับ ตามรูปนะครับ TOT นำอุปกรณ์ IP Phone มาใช้มีอยู่ 3 รุ่นนะครับ ตัวแรกในรูปนะครับเป็น M60M นะครับ แล้วก็ตัว IP 400 นะครับ ตามรูป ตัวสีขาวนี้ก็คือ NR 3661นะครับ ทั้ง 3 รุ่นสามารถกระจายสัญญาณ Wi-Fi ได้นะครับ ในระดับหนึ่ง แต่ตัวสีขาว NR 3661เนี่ยพิเศษหน่อยครับ สามารถที่จะส่งแฟกซ์ได้นะครับ แล้วก็มีโทรศัพท์บ้านมาต่อใช้งานได้ แล้วก็มีสายแลน4พอร์ตด้านหลังนะครับไอตัว IP Phone 3 รุ่นนี้นะครับ วิ่งอยู่บนความถี่ 2001 และ 2003 นะครับนำมาตัดถ่ายโทรศัพท์บ้านที่เขาเรียกว่า fixed line นะครับ ต่อไปผมขอแนะนำอุปกรณ์ TOT Wireless Net นะครับ ซึ่ง TOT ให้บริการลูกค้ามีอยู่ 3 รุ่นนะครับ คือ Outdoor จะตัวใหญ่หน่อยนะครับ ตามรูปสำหรับพื้นที่ที่ไกลจากเสาอากาศ ตัว TOT Wireless Net ตัวนี้วิ่งอยู่บนความถี่ 2003 นะครับ แล้วตัวต่อไปเป็นตัว Indoor นะครับเป็นตัวกระป๋องเหมือนกระป๋องน้ำนะครับ มีสายแลน1พอร์ตนะครับและอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวสีดำนี่ก็เป็น pocket ไว้สำหรับพกพาเคลื่อนที่นะครับ ไปในรถหรือไปในสถานที่ต่างๆ ได้สะดวกครับ อุปกรณ์ที่ผมแนะนำไปทั้งหมดก็จะมี 2 ประเภทนะครับ ตัวที่อยู่ในรูปนี้จะเป็น TOT Wireless Net นะครับ จะกระจายสัญญาณเฉพาะเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรศัพท์นะครับ ได้ความเร็ว 100 เมกนะครับ นี่คืออุปกรณ์ที่ผมแนะนำในวันนี้ ส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นตัว IP Phone จะเป็นโทรศัพท์ที่ตัดถ่ายนะครับ ครับ วันนี้ผมขอจบการแนะนำอุปกรณ์เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ